พี่แจ็คพี่ผมให้พี่โชว์
พวกกู JK มา feel เลย number one พวกกูนะมาคิมกุดกูไม่อยู่บนบัลลังก์ไอ้โนนึงกูไม่ได้ปลอมแบบพวกมึงไม่ได้ไม่นอนอย่าคิดจะเข้ามาลองเดี๋ยวพวกกูทำมึงล้มเป็นกอง yeah พวกกู JK
ก็สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่ในเนื้อหาเกี่ยวกับสูทแก๊งนะครับผมสำหรับสูทแก๊งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงสูทสีเทาเนาะก็ต้องบอกเลยนะว่าแอดเนี่ยเป็นคนเทาๆเว้ยก็เลยต้องพูดสีเทาไม่ใช่นะก็คือสูทเทาเนี่ยผมมองว่าหลายๆแก๊งเนี่ยหลายๆเมืองเนี่ยชอบใช้สีสูทสีเทากันนะผมมองว่ามันเป็นสีที่ดูแล้วแบบเรียบๆเข้มๆตึงๆนิดนึงนะสีเทาถือว่าสวยนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างแก๊งที่ใส่สูทสีเทากันนะว่ามีแก๊งไหนบ้างนะครับผมโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่แก๊งแรกกันเลยนั่นก็คือ66นะครับผมสำหรับ 66 ชื่อนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าไม่รู้จักไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่าแก๊งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีชื่อนะครับผมสำหรับ 66 นะผมก็เป็นแก๊งที่ผ่าน story มาอย่างโชกโชนรวมถึงเล่นในเมืองใหญ่ๆมาไม่ว่าจะเป็น Familia รวมถึงปัจจุบันอยู่ใน What City นะครับผมแก๊งนี้ก็นำโดย Mocco นะครับผมเป็นบอสแก๊งของ 66 ซึ่งสูท 66 เองเนี่ยจะเป็นสีเทาที่มองยังไงก็สวยนะครับผมก็สำหรับ 66 เองฉายาของ 66 นั่นก็คือซาตานนะครับผมนะผมแล้วก็มีฉายาตอนอยู่ในแฟมก็คือสูทเทาลิมเล่นะครับผมก็ต้องบอกเลยนะว่าเป็นแก๊งที่เล่น story ได้แข็งมากๆนะครับผมก็คือเป็นแก๊งที่ teamfight ตึงมากๆรวมถึงการเล่น story เนี่ยเป็นระบบจัดๆเลยนะผมดูได้จากการที่มาเล่นในวอตช่วงแรกๆถือว่า 66 ทำได้ดีมากๆเลยนะถึงแม้ว่าจะเข้ามาใหม่นะช่วงแรกแต่ว่าเล่น story ได้แบบดีจัดๆเลยรวมถึงการแข่งขันในรายการ e-sport ต่างๆ 66 เนี่ยก็มีชื่อเข้าไปแข่งขันทุกปีเลยนะสำหรับ 66 นะครับผม โอเคนะครับผมมาต่อที่แก๊งที่ 2 นั่นก็คือคาเมรอนนั่นเองสำหรับสูทเทาอีกหนึ่งแก๊งใน What City นะครับผมสำหรับบอสแก๊งก็คือเจมส์คาเมรอนนะครับก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของดูไว้นะครับผมสำหรับเจมส์คาเมรอนนะครับผมสำหรับแก๊งนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเป็นแก๊งที่มีชื่อใน What City แล้วก็เล่น story ได้แบบเดือดจัดๆเลยนะจากที่ผมติดตามมาช่วงแรกแต่ณปัจจุบันตอนนี้ไม่แน่ใจว่าคาเมรอนเนี่ยยังเล่นอยู่ในวัดอยู่หรือเปล่ารวมถึงยังทำแก๊งอยู่หรือเปล่านี่ผมไม่ค่อยได้ติดตามในฝั่งของคาเมรอนเลยนะครับผมแต่เพื่อนคนไหนทราบก็คอมเมนต์มาได้เนาะ มาต่อที่แก๊งต่อมานั่นก็คือแก๊งสูทเทาอีกหนึ่งแก๊งใน Familia City นะผมก็คือนครบาลนั่นเองนะผมยุคหนึ่งเนี่ยนครบาลเนี่ยเป็นแก๊งที่ท็อปจัดๆเลยนะในแฟม แล้วผมเคยมี story กับ JK นะผมแล้วก็เล่น story กับ JK ได้มันมากๆ เดือดมากๆเลยนะสำหรับบอสของแก๊งก็คือบอสบุญส่งนั่นเอง ลุงบุญส่ง ซึ่งชอบใส่หมวกซานตาคลอสนะสำหรับบอสของนครบาล แต่ว่านครบาลณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยจากที่ผมติดตามเนี่ยก็เหมือนกับจะกลับมาทำแก๊งในแฟมอีกครั้งนะครับผมสำหรับสูทเทานครบาลนะผมและนี่ก็คือแก๊งสูทเทาที่ผมยกตัวอย่างมาคร่าวๆทั้งสามแก๊งในครั้งนี้นะครับผมถ้ากล่าวอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยมาด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมก็ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ